สวัสดีครับ พบกับ ร้านรองเท้าพี่ชัชพี่น้ำเหมือนเดิม วันนี้จะมารีวิวของที่มันส่งมาตอนเนี้ยก็คือของมันเยอะมาก จะติดแบรนด์อย่างเดียวก็เหมือนที่ทุกคนเคยซื้อไปหรือลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็ซื้อไป ลูกค้าเก่าก็โทรมาได้นะบางทีถ้าเกิดว่าติดต่อไลน์ผมแล้วผมนิ่งเนี่ยคือผมมีปัญหาเรื่องเครื่องโทรศัพท์อาจจะเป็นไลน์เก่าให้คุณเมมเบอร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ค้นหาทั้งเบอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันถ้าลูกค้าเก่าที่ทักไลน์มาแล้วเหมือนผมเงียบจริงๆผมพยายามตอบเร็วๆแหละ แต่ว่า อาจจะเป็นไลน์เก่าเครื่องมีปัญหาไปแล้วผมเปลี่ยนเครื่องอะไรไลน์ เก่ามันมีปัญหาก็ต้องไอ้นี่ไลน์ขึ้นมาใหม่ ก็เป็นว่าผมจะมารีวิวว่าวันนี้ของมันลงในช่วง สัปดาห์นี้ จะเปิดแค่จันทร์ถึงศุกร์นะส่งก็ขึ้นหน้าจอเท่าไหร่ ขึ้นหน้าจอไว้ว่าราคาส่งเท่าไหร่ส่งที่คู่อะไรอย่างงี้ร้านพี่ชัชพี่น้ำนะก็ยังเป็นพวกแบรนด์เนมตระกูลแบรนด์อยู่แล้ว คือใครอยากขายกลุ่มนี้แบรนด์พวกนี้ก็ลองมาดู จะเป็นเบอร์ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับก็จะเยอะตอนนี้รอบผู้หญิงก็จะมีแต่มันจะเป็นแบบ ไนกี้ อาดิดาสอย่างเดียวงานคัดนะครับในเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงก็คือว่า ให้ดูไปด้วย ให้พี่น้ำมาใส่ถุงดีกว่าเดี๋ยวผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือเนี่ยจะเป็นงี้เลย Adidas ถ้าเป็นเบอร์ผู้หญิงเนี่ยก็คือเบอร์ผู้หญิงจะมีอยู่2แบบคือแบบการเหมาขายก็คือเหมาขายเนี่ยเราจะเลือกกลุ่มเลือกรูปแบบไม่ได้แล้วก็เลือกสีสันไม่ได้แต่ของผมเนี่ยมันเป็นงานผู้หญิงแบบคัดก็คือเป็นงานคัดแบบสไตล์แบบ เลือกกลุ่มเลือกแบบมาคัดมาแล้ว รูปแบบที่มันจะขายดีมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับ จะเลือกมาแล้ว ก็อย่างเช่นก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้ ที่ผมหยิบให้ดูนี่อันนี้คือลูกค้าเลือกไปจะเลือกปนจะมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย นะจะเป็นไนกี้ในเบอร์ผู้หญิง อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ผู้ชายจะเป็น ซูเปอร์สตาร์นะครับแต่อันนี้เป็นสไตล์หุ้มข้ออันนี้เบอร์ผู้ชายอันนี้ก็จะเป็นงานขายดี นะ แล้วก็งานกีฬาก็จะเป็นพวกนี้เป็นพวกไอดาสนี่เบอร์42 43นี่ หน้าเท้าจะไม่ขาดไม่เย็บนะครับที่ร้าน อันนี้คือลูกค้าวิดีโอคอลไปแล้วนะครับ ลูกค้าวิดีโอคอลไปแล้วใครที่อยากจะวิดีโอคอลอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากวิดีโอคอลเลือกเพื่อนๆกันในไลน์แล้วเลือกด้วยตัวเองอันนี้ซูเปอร์ก้าเบอร์42คือเป็นเพื่อนกันในไลน์ต่างจังหวัดแล้วก็เลือกด้วยตัวเองทีละคู่คือเปิดวิดีโอในไลน์เลือกได้เลยไม่ต้องเสียเวลามาเสียเงินเสียค่านู่นค่านี้มาถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะแต่ถ้าอยู่ชานเมืองหรือในเมืองเนี่ยก็วิดีโอคอลก็ได้หรือจะมาเองก็ได้ แล้วก็ถ้าอยู่ในเมืองในเขตกรุงเทพก็จะไปส่งให้ถึงหน้าบ้านหลัง2 ทุ่มมีค่าส่ง300นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ของเข้านะเป็นแบรนด์เนมเป็นหลักมาเหมือนเดิมนะครับ Nike Adidas New Balance Fila แล้วก็แวน Converse มีนะครับผม ไอดาร์ตเบอร์41เห็นไหมตรงกีฬา แล้วก็ขอพูดนิดนึงวันนี้ผมจะมา รีวิวรองเท้าแล้วก็จะบอก ผมจะบอกทุกครั้งจะมีวิธีแนะนำสอนการเลือกรองเท้ามือสองไปขายในแต่ละคลิป ว่าจะเป็นหัวข้อแบบไหนแต่วันนี้น่าจะอยู่ในหัวข้อที่เกี่ยวกับว่า เลือกสีรองเท้าไปขายแล้วกัน นะบางคนยังงงเรื่องสีเรื่องอะไรของรองเท้าอยู่นะครับผมอย่างเช่นผมอธิบายนิดนึงมือใหม่หัดขายหรือว่ามือเก่าอะไรก็แต่ถ้ามือเก่าอาจจะรู้แล้วไงผมก็เลยจะพูดถึงมือใหม่เป็นหลักก็คือว่ามือใหม่อ่ะ สมมุติว่าเรามีคู่เล็กเนี่ยคู่เล็กนี่คืองานคัดนะของผม งานเหมาอธิบายไปแล้วงานเหมาจะไม่ได้แบบนี้ งานคัดก็จะได้แบบนี้ นี่คืองานคัดก็จะได้แบบนี้ ถ้างานเหมาจะไม่ได้แบบนี้แค่นั้นเองเข้าใจแค่ง่ายๆ เหมาถูก ก็ต้องทำใจว่าของที่เขาส่งมาเหมาคู่เล็กนะผมหมายถึงคู่เล็ก อันนี้ผมพูดคู่เล็กก่อนก็คือเหมามาถูกๆอ่ะ เขาก็จะรวมรูปแบบมาให้สีสันมาให้เราไม่สามารถเลือกได้หลับตาซื้อของประมาณนั้นออกโง่เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคัดเราก็จะได้คัดแบบนี้ สภาพมันจะเป๊ะๆอยู่แล้วคู่เล็กไม่มีปัญหาแต่เรื่องรูปแบบนี้ก็สำคัญอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมติว่าถ้าเป็นคู่เล็กเนี่ยถ้าเป็นสีสันเนี่ยของคู่เล็กเนี่ยมันจะมี คุณจำไว้ง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ใหญ่อะ เบอร์ใหญ่เบอร์41 40 41 42 43เนี่ยเบอร์พวกเนี้ยถ้าเป็นขีดชมพูเนี่ย มันก็จะไม่มีไง มันไม่มีหรอกเบอร์41 42 43แล้วมันเป็นสีชมพูสีส้มอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสีสันเนี่ยสำคัญถ้าเป็นสีแบบนี้จะมีแต่คู่เล็กจำไว้แค่นี้ขึ้นใจ 80% มีแต่คู่เล็กผมว่า 80% กว่าเดี๋ยว 100% แล้วเสือกไปมีขึ้นมาเลยที่หาย พูดง่าย 80% เนี่ยจะมีแต่คู่เล็กในการที่มันเป็นสีสัน นะเนี่ย New Balance คู่เล็กสไตล์เบอร์4นี่ประมาณเบอร์คู่เล็กก็อยู่ที่ประมาณ37 38 39อ่ะอย่างเงี้ย คู่นี้เป็นของพูม่า ทรงแบบนี้อย่างเงี้ยก็จะได้ถ้าคัดมามันจะได้แบบนี้ ถ้าไม่คัดมันก็จะสีขาวเลอะๆอะไรประมาณเนี้ย ไม่คัดเหมามามันต้องมีตำหนิอยู่แล้วแต่ว่านี่เราก็คัดได้เราก็เลือกที่ไม่มีตำหนิแค่นั้นเอง เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นในด้านรุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นขาวดำเป็นหลักเบอร์ของผู้ชายนะ นี่คือสีผู้ชายออกทึบๆโทนๆเทาๆดำๆนะครับผมไอดาร์นี่ ที่ผมใส่ถุงนี่คือวิดีโอคอลไปแล้วแวนเบอร์ตัวนี้ แวนตัวนี้แพงเลยในเพจขายอยู่ประมาณ300-400แต่ตัวนี้เป็นเบอร์ประมาณ37นะครับผมมองแล้วเหมือนคู่เล็กไม่มีราคาแต่ที่ไหนได้บางรุ่นคู่เล็กที่เราคัดมาบางรุ่นมันจะ เลือกรุ่นมามันจะมีราคาในการขายมากกว่าเพราะฉะนั้นเข้าใจเรื่องคัดกับไม่คัดของคู่เล็กด้วยแล้วกันถ้าใครเหมามาแล้วมันดีผมคงแต่ว่าไม่จริงหรอกมันดีอย่างงู้นอย่างงี้ผมคงไปเหมาละผมคงไปเหมามาขายส่ง150ละจริงไหมผมจะคัดทำไมให้มันเมื่อยตุ้มอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์40ของ Nike ทรงผ้าทรงนี้ก็จะหายากนิดนึง ลูกค้านึกออกว่าทรงผ้าอย่างเงี้ยทรงไหนยากนิดนึงแล้วไอ้ทรงผ้าแบบเนี้ยคุณเจออย่างเงี้ยให้ body บนเนี่ยข้างบนเนี่ยมันสวยแล้วกัน ไอ้พื้นตัดต่ออย่างเงี้ยช่างมันไม่มีผลเลยเลย จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่การคั้นแต่ละคนแต่ว่า เวลาตัดต่อพวกเนี้ยอยู่ล่างเนี่ยไม่ค่อยมีผลลูกค้ามาเลือกไม่ค่อยมีผลคุณตั้งราคาได้ปกติเลย ไม่ต้องเฮ้ยได้ราคามันตกไม่ตกขอถ้าตรงนี้ไม่เย็บไม่ขาดอย่างเดียว ราคาปกติราคาขายปกติโอเค อันนี้เบอร์40ของ Nike นะ อ่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็เป็น Nike เบอร์42เป็นทรงกีฬาเหมือนเดิมตัวนี้จะพื้น ให้พื้นมันดูสวยแล้วกันเวลาเลือกเราก็เลือกให้มันสวยนิดนึงแต่ตัวนี้ข้างบนข้างบนห้ามขาดน้ำเย็บเหมือนเดิม นะ ในราคานี้ในกลุ่มนี้จะไม่มีสี คือตัวเนี้ยเห็นไหมมันก็จะมีขีบส้มแต่ขีบแดงขีบอะไรมันจะไม่ค่อยมีเพราะผู้ชายพอมันเป็นรองเท้าเบอร์ผู้ชายเนี่ยมันจะสีที่มันจะแจ๊ดจะน้อยลงจะไม่ค่อยมี 80% ของกลุ่มรองเท้ามือสองจะไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นที่คุณเจออาจจะเป็นสีเขียวอาจจะเป็นทรงกีฬาซึ่งข้ามกลุ่มไปแล้วอาจจะส่งถึง300 400อะไรประมาณนี้200 300 400อย่างคลิปที่ผมไปทำมาถ่ายที่ตลาดเด่นไทยที่ถ่ายให้เห็นอันนี้ Converse เบอร์40อะไรวะ เบอร์10ก็ประมาณ44นะอย่างคลิปล่าสุดที่ผมไม่ถ่ายที่ตลาดเด็ดไทยอันนี้คู่เล็กของ Skechers นะเราก็สามารถเลือกได้คู่เล็ก Skechers ในการคัด คู่เล็กงานคัดคู่ใหญ่งานคัดนะครับหัวข้อนี้ งานคัด Nike Adidas คู่เล็กงานคัด Nike Adidas นะครับผม ในหัวข้อของคลิปที่เราขึ้น รีวิววันนี้นะครับผมแล้วก็มาอธิบายเรื่องรองเท้าของ มือใหม่หัดขายรองเท้าพยายามเลือกกลุ่มหรือสีรองเท้าบางทีมือใหม่จะเข้าใจว่า เฮ้ย คู่เล็กๆมันมีสีอย่างเงี้ย คู่เล็กๆมันมีไนกี้สีชมพูอย่างเงี้ย คือมีคู่ใหญ่เป็นสีสีอย่างงี้ไหมคือทำอย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยทำ 80% นะผมเอาเป็นเปอร์เซ็นต์พอนะ เอาถูกหมด คือ 80% ของผมหมายถึงว่า โอกาสน้อยอ่ะ100คู่แม่งจะมีอยู่30คู่แต่ว่ากลุ่มที่มันเป็นสีสีลักษณะนี้อาจจะเป็นถ้าเป็นเบลชายอาจจะมีสีเขียวสีเหลืองก็จะกระโดดไปส่งอยู่300 400ไม่ต้องไปมองเลย ไม่มีผู้ชายเพราะฉะนั้นเบอร์ผู้ชายที่มันเป็น44 42 43ที่มาตรฐานเนี่ยจะเบอร์เป็นสีพื้นอย่าง Nike ไนกี้ตัวเนี้ยก็จะเป็นอยู่ที่43เห็นไหม ไนกี้สวยนะตอนดันทรงก็คือแล้วพวกนี้มันงอตอนซักเนี่ย นะเนี่ยจะเป็นสีขาวดำขาวดำแล้วเป็นงานที่ขายดีด้วยนะขาวดำเนี่ยเห็นไหม อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นของ ตัวนี้ของอะไรวะ เหี้ยตามแมงมุม <laughs> มันเยอะเกินบอกไม่ถูก สมมติไอดาตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาสีทึบ เนป้าตัวนี้ก็จะเป็นสีพื้นๆสีพื้นก็คือสีเข้มๆอ่ะ ผู้ชายใส่สีเข้มไม่ค่อยสีแจ๊สเพราะฉะนั้นถ้าเบอร์เล็กที่เป็นสีสีกับเบอร์ใหญ่ที่เป็นเบอร์เล็กอ่ะสีสีอาจจะมีแต่เบอร์ใหญ่สีสีจะน้อยแค่นั้นเองคัดง่ายๆผู้ใหญ่เราเวลามือใหม่หัดขายเลือกจะซื้อรองเท้าไปขายถ้าเป็นเบอร์ผู้ชายให้เลือกสีพื้นๆสีเทาสีดำสีน้ำเงินเนี่ยให้เป็นมาตรฐานดำลายขาวขาวลายดำแค่นั้นเอง แล้วก็พอผู้หญิงเนี่ยเราจะเลือกสีจะแจ๊ดได้เพราะผู้หญิงจะใส่สีขีบส้มขีบชมพูขีบแดงผู้หญิงค่อนข้างเลือกสีขีบม่วงขีบอะไรก็แล้วแต่จะมีผู้หญิงจะเลือกคู่เล็กจะมีให้เลือกมากมายแต่ว่าพอคู่ใหญ่เนี่ยสีพวกนั้นจะไม่ค่อยทำอันนี้ให้เข้าใจกันไว้ อันนี้ New Balance เบอร์40ให้เข้าใจกันไว้ว่าไอ้41ครับตัวนี้ อันนี้ Pro อันนี้ World Cup ตัวนี้อยู่ที่43ตัวนี้ขายดีมันเป็นงานที่ยี่ห้อไม่ได้ดังตุมตามมากมายแต่ว่า คุณภาพรองเท้ามันค่อนข้างดีแล้วก็สภาพค่อนข้างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเวลาไปผู้ชายเท้าใหญ่แล้วมันเป็นสีพื้นๆสีดำสีดำขีดขาวเล็กๆน้อยๆมันจะสีพื้นๆที่ ทั้งโตทั้งวัยรุ่นก็สามารถใส่ได้เพราะฉะนั้นรุ่นพวกนี้เราดูคุณภาพว่ารองเท้าหรือกลุ่มรองเท้าให้รูปแบบรองเท้ามันสวยถ้ายี่ห้อไม่ดังแค่นั้นเอง วิธีเลือกของมือใหม่นี่ผมอธิบายหลายๆข้อเลยนะและอย่างเช่นตัวนี้มันจะเป็นของSperry หรือ Sperry ก็ได้ใครจะเรียกไงแล้วแต่มันเป็นคล้ายๆแวนทรงแวนนะครับแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อตัวนี้ จะออกเสียงไงก็แล้วแต่นะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่เบอร์42ตัวนี้จะค่อนข้างแพงเป็นงานผ้าบางคนไม่รู้จักก็ จะเหวอไปเลยก็จะไม่รู้จักเนี่ยคือผมทำคลิปมาลองไปไล่ดูคลิปผมพยายามจะมาอธิบายเรื่องยี่ห้อรองเท้าด้วยก็คือ Sperry ตัวนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่า Sperry ก็ได้ ก็มันเป็นงานคล้ายๆของแวน แต่ว่ายี่ห้อค่อนข้างดังเลยลอง search หา Google ได้แล้วก็ตัวนี้เป็นเบอร์43ซึ่งเบอร์ใหญ่ค่อนข้างหายากแล้วเป็นทรงที่แบบว่างานผ้าด้วยงานผ้าคือผ้าที่ทำจากผ้าพวกนี้ เราเรียกกันง่ายๆนะจะได้ไม่ต้องไปหลงกลุ่มรองเท้ามากมายไก่เรื่องสีเนี่ยสำคัญเลย อ่ะ ตัวนี้ Prospect ก็เป็นยี่ห้อดังพอสมควรแต่ว่าไม่ได้ดังตุมตามหรือว่าชินหูเหมือน Nike Adidas แต่ว่าก็มีขายอยู่ในกลุ่มรองเท้ามือสองมันจะตาคล้ายๆ Mizuno แต่ว่ามันไม่ใช่ของ Mizuno มันเป็นของ Prospect นะครับตัวนี้จะเบอร์ประมาณ40เป็นทรงกีฬาที่นิยมและสีขาวอะไรเงี้ยลายพวกเนี้ยแหละ เวลาคัดลูกค้ามือใหม่ก็จะคัดประมาณว่าให้รูปแบบมันสวยถ้าเจอยี่ห้อพวกประมาณนี้แต่จริงๆในกลุ่มที่ผมคัดมาก็จะเป็นหลักก็จะเป็นยี่ห้อแบรนด์อยู่แล้ว นะ พี่น้องก็ลองมาดูกันต่อ ดูว่าเว ลาขายของรองเท้าเอาตรงนี้หน่อย นี่ กระดึบกระดึบมา อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นวิดีโอคอลลูกค้าวิดีโอคอลไปแล้วถ่ายรองเท้านิดนึง เอียงตรงนี้เนี่ย อ่ะโอเคก็คือ ตัวเนี้ยสมมติว่าลูกค้าเก่าอันนี้จะเป็นลูกค้าเก่าเวลาเลือกเขาจะเลือก รูปแบบที่มันเป็น อันนี้ให้ดูกลุ่มที่ลูกค้าวิดีโอคอลเลือกไว้แล้วแล้วกันแต่ผมไม่ได้บอกว่าที่ไหน <laughs> ก็คือตัวนี้เป็น Descente เห็นไหมเขาก็เลือกรูปแบบที่สวยทรงมันสวยเป็นของ Descente อะไรประมาณนี้ นะครับผมให้ดูคร่าวๆนะถ้าเห็นไหมพอมันเป็นสีของรองเท้าเบอร์ผู้หญิงเนี่ยมันค่อนข้างสวยคือ New Balance มันจะมีสีเห็นไหมถ้าเป็นเบอร์ผู้ชายสีฟ้าแบบเนี้ยทรงเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยมี ถึงให้มีมันค่อนข้างขายยากผมพูดแค่นี้เลยนะอย่าหลงสีเพราะฉะนั้นเรื่องสีรองเท้าต้องคัดให้ถูกสีว่าผู้ชายเราควรคัดสีไหนไปขายและผู้หญิงคัดสีไหนไปขายสรุปง่ายๆคือผู้หญิงเนี่ยจะมีสีสันใช่ไหมถ้าเป็นไนกี้ขีบม่วงเนี่ยก็จะอยู่ไม่เกินเบอร์40จะอยู่39 40ถ้าเป็นขีบม่วงเนี่ยเบอร์41 42 43เนี่ย จะขายยากให้แม่งทรงสวยไงก็แล้วแต่แม่งขายยาก คือให้มันเป็น รูปแบบมันสวยขนาดไหนแต่มันดันไปมีขีบม่วงคุณลองคิดดิคุณเท้าตีนบาน แป้ๆเลยนะคุณตีนบานแป้ๆเลยก็ใหญ่ประมาณ43 44แล้วกัน43แล้วกันแล้วคุณใส่รองเท้าสีขาวขีบม่วง ซึ่งมันไม่ค่อยมีอ่ะ มันจะไม่ผู้ชาย 100% เนี่ยผมว่า 90% จะไม่ค่อยซื้อขีบประมาณสีม่วงสีชมพูอะไรไม่ซื้ออยู่แล้ว อ่ะเพราะฉะนั้นผู้ชายที่จะใส่สบายๆใส่กางเกงขายาวทำงานด้วยเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นจะขาสั้นขายาวอะไรก็แล้วแต่ผมว่าผู้ชายทุกคนนะ 80-90% นั้นจะต้องเลือกรองเท้าสีพื้นมากกว่าดำลายขาวขาวลายดำแค่นั้นดำลายขาวขาวลายดำทำ เทาลายขาวอะไรอย่างเงี้ยสีพื้นก็เป็นน้ำเงินเข้มอะไรอย่างเงี้ยจะมากกว่าจะไม่ค่อยมีหรอกว่าพอเป็นเบอร์ใหญ่จะไปเป็นเลือกสีฟ้าจะสว่างสว่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงมีหมดเลย เนี่ยพอขยับมาเป็นสีเหลืองก็ต้องเป็นทรงกีฬาประเภทเดียว ถ้าขยับมาเป็นสีเหลืองตัวนี้เบอร์42พอเป็นของ Slazenger ว่ะอ่ะน่าใช่แล้วคราวเนี้ยก็คือประมาณ42ตัวเนี้ยออกสีเหลือง สีเหลืองก็ยังไม่ใช่สีแดงสีชมพูไงแต่เป็นสีเหลืองเป็นทรงกีฬาตัวนี้เป็นทรงกีฬาโอเคได้ เป็นบางคู่ถ้าเนี่ย New Balance มาขีบส้มตัวนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงมากกว่าเบอร์เล็กก็จะเป็นของผู้หญิง นะ หรือผู้ชายตัวเล็กตัวนี้ประมาณเบอร์39ผู้ชายเบอร์39มีก็ยังได้สีส้มอะไรเงี้ยขีบแค่ขีบนะแต่แจ๊ดอะไรไม่มีน้อย เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นดำลายขาวก็จริงแล้วข้างในมันขีบชมพูเงี้ยมันก็จะมีแต่เบอร์ผู้หญิงเป็นหลักเพราะฉะนั้นเรื่องสีเรื่องกลุ่มอย่าคิดว่าผมอยากได้เบอร์ผู้ชายสีสีหายากผู้ชายแล้วจะถึงให้มีเยอะๆก็จะค่อนข้างขายยากมันจะไปอยู่ในกลุ่มกีฬาที่เลือก ใส่วิ่งใส่สีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าใส่ลำลองใส่เที่ยวจะเป็นโทนเดียว ที่ขายดีนะครับคือขาวลายดำดำลายขาวประมาณนี้เลยจะ Stan Smith ก็ Stan Smith ไปเลยทรงเรียวจะขายดี นะครับผม Reebok ทรงเรียวจะขายดีอย่างงี้ถ้าเบอร์ผู้ชายนะ เนี่ยแล้วก็เป็นไนกี้ทรงผ้าอย่างเงี้ยเบอร์42เงี้ยก็ทรงแบบนี้จะขายดีอะไรนะครับผม นะก็จะประมาณนี้ถ้าผู้หญิงก็รีบอกทรงเทาลายดำดำลายขาวอะไรอย่างเงี้ย ง่ายๆก็จะขายดีนะครับผมจะไม่ค่อยมีเป็น New Balance เบอร์สีน้ำเงินไอ้ผู้ชายเบอร์สีแจ๊สจะไม่ค่อยมีนะ ลูกค้าทุกคนนะทุกคนเลยใครที่ไม่ได้เป็นลูกค้าก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันเผื่อใครอยากจะขายเป็นอาชีพเสริมก็ลองดูนะครับผมรองเท้ามือสองดีกว่าเสื้อมือสองและอะไรหลายอย่างเลย นะ นี่ถ้าเป็นหนังก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ยรีบอกไปเลยอย่างเงี้ย จะสวยจะขายดี นี่ถ้าเป็นเบอร์ผู้เบอร์40กลางๆก็จะผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้ก็จะเป็นไนกี้ทรงนี้เบอร์กลางๆนิดนึงจะขยับขึ้นมา Converse เบอร์สีถ้าเบอร์เล็ก Converse สีมีแวนเบอร์เล็กสีมีแต่ถ้าเป็นเบอร์ผู้ชายออกแนวขาวดำ ถ้าใครมองมาทางนู้นก็จะเห็นเป็น Converse เป็นขาวดำเป็นสีพื้นเป็นหลักเวิร์ดแดงเวิร์ดอะไรก็ต้องแล้วแต่ถึงคุณอยากได้ Converse ในราคาแบบเอ้ยอยากได้ Converse เบอร์ใหญ่ๆคุณลองมาดูนะใครที่เคยคัด Converse เบอร์ใหญ่เป็นสีแดง สีส้มสีเขียวคุณไปตั้งเหรอแม่งบางทีขายโคตรยากเลยสภาพสมบูรณ์เป๊ะเบอร์ใหญ่ด้วยคุณตั้งถูกบางทีแม่งก็ไม่มีคนซื้อเพราะคนมัน คำนวณที่สีอะไรประมาณนี้ว่าเชี่ยสวยก็จริงแต่สีต้องดูก่อนว่าเชี่ยใส่สีแดงแม่ง Converse สีแดงเกงยีนขายาวไปเดินห้างแม่งก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นสีดำ Converse กางเกงขาสั้นเกงขายาวมันก็ยังเข้า สีดำสีขาวมันเข้าได้ทุกสีไงสีน้ำตาลสีอะไรมันยังเข้าแต่พอเป็นสีแจ๊สผู้ชายจะไม่เน้นสีเพราะฉะนั้น 80% การซื้อรองเท้าของผู้ชาย เป็นโทนขาวดำดำลายขาวขาวลายดำอะไรก็แล้วแต่เป็นสีเป็นพื้นจะขายดีเพราะฉะนั้นเพราะเหมือนกับผมอะผมคัดมาสีสันบางคู่ผมก็ไม่ได้เอาเพราะผมเจอสีแดงเบอร์42 43ผมก็ไม่ได้เอานะ ผมก็คัดทิ้งนะตั้งแต่ตอนยังไม่ซักเลยผมคัด โกดังใหญ่ผมก็ไม่ได้คัดไม่ได้ซักก่อนที่จะไม่ให้ซักอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเจอผู้หญิงของเป็นสีสีนะสบายคัดได้หมด เพราะฉะนั้นการขายคุณต้องระวังสำหรับมือใหม่หัดขายนะครับอย่าลืม นะดูเดี๋ยวให้ดูอีกทั่วเห็นไหมขาวลายดำก็คือดำลายขาวประมาณนี้พื้นตัวดำลายขาวอะไรเงี้ยมันจะเข้ากันมันจะสวย หรือไม่ก็สีพื้นอย่างนี้ไปเลยเป็นกีฬาสีพื้นอย่างนี้ไปเลย บางทีคนมีอายุหรือคนทำงานไปแล้วหรือว่าวัยกลางคนก็จะใส่สีพื้นเป็นหลักสีแจ๊ดๆเขาก็จะไม่ชอบค่อยชอบเพราะฉะนั้นเวลาขายอ่ะกลุ่มคนที่มีตังค์ซื้อเราก็น่าจะเป็นกลุ่มคนทำงานหรือกลุ่ม คนกลางๆเพราะฉะนั้นเน้นกลุ่มคนพวกนี้มากกว่าผมไปขายได้วัยรุ่น ตามรุ่นไม่ทันอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง และอย่างหนึ่งเราขายรองเท้านะให้ร้านเรามีของแค่ไหนให้ลูกค้าเข้ามาถามแล้วหาซื้อจากร้านเราไม่ใช่ว่าลูกค้ามาบอกว่าอยากได้งั้นแล้วเราไปตามรองเท้าคู่เดียวให้รองเท้าลูกค้าคนเดียว แม่งเจ๊งทุกร้านนะแล้วพอดีเราตามของให้คนคนนั้นได้นะได้คู่หนึ่งแม่งไม่เอาซังกันนะ เจอหลายรายแล้ว โอเคเพราะฉะนั้นอย่าตามลูกค้าแล้วก็พยายามให้ลูกค้าเข้ามาในร้านเรามากที่สุดอ่ะโอเคพี่น้ำหมุนเรื่องนี้ให้หน่อย นี่เดี๋ยวให้ดูโชว์ของนิดนึง มาทางนี้นิดนึงผมจะโชว์ให้ดูว่ามีอะไรบ้างคราวนี้จะหยิบให้ดูว่ามีอะไรบ้างอย่าลืมนะ อันนี้ติดเดี๋ยวเห็นไหม อย่าลืมนะก็คือ สีของรองเท้าสำหรับมือใหม่หัดขาย อย่าหลงกลุ่มสีแล้วกันกลุ่มสีของรองเท้าก็คือหมายถึงว่าผู้หญิงจะมีสีแจ๊ดผู้ชายเบอร์ใหญ่ไม่จำเป็นต้องเลือกสีแจ๊ดให้เลือกสีพื้นไว้นะประมาณนี้ เห็นนะตัวเนี้ยเป็นพูม่าก็จริงแต่มีขีบชมพู ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่มันก็จะไม่ใช่ขีบชมพูไงมันก็จะเป็นขีบขาวอะไรเงี้ย เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย อ่ะ Adidas ตัวนี้ Adidas นะครับ ตัวนี้ Adidas เบอร์ 41นี่ Converse เบอร์ 39นะของที่เข้านะครับผมคือไม่ต้องกลัวนะเพราะว่ารองเท้ามือมันมา600คู่ก็600แบบ700คู่700แบบ500คู่500แบบเพราะฉะนั้นการคัดของไม่ได้กลุ่มถ้าที่ผมหยิบให้ดูเมื่อชุดแรกเมื่อตอนต้นคลิปอ่ะ อันนั้นคือ50คู่50แบบเลยเห็นป่ะเขาเวลาการคัดของลูกค้าคนหนึ่งเขาไม่ค่อย นี่ เขาไม่ค่อย เน้นให้มันซ้ำกันสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น50คู่50แบบเขาจะคัดหลากหลายให้ครบในร้านเขามีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ นะครับ นี่ส่งไนกี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมไนกี้ ไนกี้เบอร์ผู้ชายก็จะเบอร์นี้อย่างนี้ 41 42นะครับผม มันเยอะครับรองเท้ามันเยอะพยายามต้องเลือกถ้าตัวที่เป็นงานผ้านะครับของ1992เขาเรียกรุ่นอะไรวะจำไม่ได้ อะไรวะเนี่ย คอนก้าน้ำ แต่เราก็ลืม โฮก้าไม่ใช่โฮก้านะ อ่ะ Converse Vert ก็ต้องเป็นสีอย่างนี้ขีบม่วงเนี่ยจะเป็นเบอร์ผู้หญิงอย่างเดียวเบอร์ผู้ชายจะไม่ค่อยมีนะครับ Vert นะครับตัวนี้เป็นขีบแดงเป็นตัวแดงตัวนี้อยู่ที่ประมาณ37 38 Vert นะ Vert คัดนะครับไม่ใช่ Vert เหมานะ Vert เหมาอีกแบบนึงนะ Vert เหมาไม่ได้รูปแบบนะ Vert คัดเราก็เลือกสีแล้วพื้นเต็มเป็นหลักแค่นั้นเอง งานคัดงานเนี่ยงานขาวเนี่ยสีขาว Vert ขาวนี่นักศึกษาใส่ขายดีพวกนี้ มันขายส่งอยู่150คัดได้ด้วยตัวเองเลยคุณเอาแบบไหนมีค่อนข้างเยอะนะ Vert ช่วงนี้แล้วก็ ไปตั้งราคาขายซึ่งขายได้ถึง200กว่า300เอาแค่นั้นพอนะใครไปตั้ง300กว่าก็นั่งเงียบเลยนะผมนั่งยิ้มเลยนะช่วงเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตั้งราคาขายแค่200บาทพอขายเยอะๆกำไรน้อยแม่งกำไรจริงๆแล้วกำไรมันมหาศาลแต่ว่า ขายน้อยๆแต่จะคู่น้อยคู่แต่เอากำไรเยอะ แม่งไม่ค่อยเห็นกำไร ผมแนะนำนะตัวนี้เห็นไหม Vert แท้นะไม่ต้องกลัวนะ ถ้าผมจะคัดของปลอมมาขายผมขายมือหนึ่งผมไม่ขายมือสองของปลอมหรอก อ่ะเดี๋ยว Vert สีม่วงเนี่ยจะค่อนข้างหายากอะไรเงี้ยพื้นเต็มนะครับพวกนี้ Vert พวกนี้เวลางานอยู่ในกลุ่มงานคัดไม่ใช่งานเหมาถ้างานเหมาจะมีตัดต่อนะครับเบอร์ผู้หญิงถ้าเป็นเบอร์เป็นงานคัดก็จะไม่มีตัดต่อพื้นเพราะผมก็ไม่ได้คัดตัวตัดต่อพื้นไม่รู้คัดมาทำไมตัวนี้ไนกี้ขาวดำนะครับผมมาตรฐาน นะกี่นาทีแล้วพี่น้ำ 21 22 นาทีแล้วเอาโอเคเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปผมก็รีวิวให้ดูนี่ประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยเป็นผมมีกลุ่มรองเท้าตอนนี้รองเท้าเข้านะครับ ใครจริงๆมันเข้ามาตลอดแหละจันทร์ถึงศุกร์แต่ว่าใครสนใจก็ทักไลน์มาเลยใครเจอคลิปนี้ก็ลองทักไลน์มาเลยเบอร์โทรขึ้นให้อยู่หน้าโทรก็ได้Discovery ตัวนี้ขายดีนะครับ Discovery นะครับผม ตัวนี้เป็น Adidas นะเป็นแบรนด์เนมนะครับผม นะครับผม งานคัดนะครับงานคัด Nike Adidas ผู้ชายงานคัด Nike Adidas ผู้หญิงนะครับมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับช่วงนี้แล้วงานคัด New Balance มีนะคือยี่ห้อหลักๆของเรามีหมดอยู่แล้วนะครับผม Scono มีนะครับ Scono งานสวยๆพวกนี้ งานสวยคิสนะครับผม เคสนะครับคีสก็ได้ใครจะออกเสียงไงก็ได้นะครับแต่จริงๆมันคือเคสใช่ไหม ครับภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้ผมได้คอมเมนต์เดียวช่วงนี้ คุณเล่นหยอกก็คือแล้วแต่เรียกแล้วกัน อ่ะ Adidas นะครับผม Adidas นะครับส่งมาตรฐานที่เขาชอบกันอยู่แล้วหลายรุ่นนี้ นะพี่น้องไนกี้อย่างเดียวนะครับช่วงหลังก็ไนกี้เห็นไหมไนกี้ ไนกี้ไม่หลังมีแต่ไนกี้อย่างเดียวครับไนกี้ Adidas นะครับอย่างเดียว Reebok ก็มีนะครับ Reebok ก็สวยๆเนี่ยสีเนี่ยอันนี้ต้องคิดดูก่อนเบอร์40เนี่ยเห็นไหมดีว่าเบอร์40นะเดี๋ยวมีคลิปชมพูก็ยังมีผู้ชายผู้หญิงเท้า40ที่ชอบอะไรประมาณนี้ นะ อ่ะไนกี้ เห็นไหมก็โอเค ก็ให้ดูเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเนี่ย Converse เยอะๆเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย คุณจะเห็นนะเวิร์ดกับแวนเลยเห็นไหมเนี่ยตรงมุมนู้นนะ เวิร์ดกับแวนเนี่ย คือมันค่อนข้างเยอะแล้วตรงนี้ก็พี่น้ำทำวิวดีคอมันเยอะครับรองเท้ามันเยอะไปหมดมันล้นไปหมดเลย นี่พี่น้ำก็ทำการส่งลูกค้าแล้วอันนี้ก็ พี่น้ำทำการแพ็คอยู่นะครับ แล้วอันนี้ก็ ยังไม่ได้แพ็ค นะครับเนี่ยพี่น้ำทำการแพ็คอยู่ นะก็พี่น้ำ ก็เดี๋ยวค่อยควบกันหน่อยคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ตามหน้าปกเลยก็คืองานคัด ผู้ชาย Nike Adidas เข้างานคัดผู้หญิงก็ Nike Adidas เข้ามาเยอะมากมายนะครับผมสนใจก็โทรมาเลยตามเบอร์โทรข้างบนนะครับอยู่ต่างจังหวัดวิดีโอคอลเลือกด้วยตัวเองทีละคู่เลยผ่านวิดีโอทางไลน์เป็นเพื่อนกัน นะครับผมแล้วก็ส่งให้ใครอยู่กรุงเทพนะครับผมก็วิดีโอคอลเลือกก็ได้ถ้าไม่สะดวกมาถ้าจะมาเองก็มาได้ผมอยู่เขตศาลายานครปฐม ศาลายาพุทธมณฑลสาย 4เนี่ยครับ มหิดลเนี่ยใกล้ๆนะครับก็ วิดีโอหรือจะวิดีโอคอลก็ได้อยู่ในเขตกรุงเทพและชานเมืองนะครับส่งได้นะครับราชบุรีเมืองกาญแต่ค่าส่งก็จะประมาณ 300-400 ส่งถึงหน้าบ้านนะครับ คัดแล้วก็ไปส่งให้ได้วิดีโอคอลเลือกด้วยตัวเองแต่ถ้าต่างจังหวัดก็ส่งขนส่งไปนะครับ แล้วก็ ใครยังไม่เข้าใจก็โทรสอบถามได้ นะแล้วก็เดี๋ยวพี่ชัชพี่น้ำก็จะมารีวิวให้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ตามหัวข้อก็งานคัดผู้ชายผู้หญิงแล้วก็มือใหม่หัดขายนะครับเรื่องคลิป เรื่องสีของรองเท้าก็อย่างที่บายไปว่า อย่าหลงสีรองเท้านะเพราะบางสีมันทำเฉพาะผู้หญิงถ้าผู้ชายให้คัดสีพื้นไว้เป็นหลักก็จะขายดีถ้าผู้หญิงนี่คัดได้ทุกสีแล้วแต่ชอบเพราะผู้หญิงก็หลากหลายแต่ให้รูปแบบมันสวยแล้วเป็นงานคัดของผู้หญิงก็ เลือกของร้านเราก็จะเลือกรูปแบบที่มันขายดีมากกว่า นะรูปแบบที่ไม่ขายดีเราก็ไม่ได้คัดเขาก็จะไปยกสอบขายใครอยากได้แบบนั้นก็ตามใจขอให้โชคดี ขอบคุณครับสวัสดีครับไว้คลิปกันใหม่ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม